ตัวนี้คือหงโล่นะครับ ต้นนี้ก็ไม่ใหญ่มากเช่นกันนะครับ ดูเนื้อกันครับ นี่ครับ สีนี้ครับ แดงสดใสนะครับแดงแป๊ดเลยนะครับ นี่ ให้ผลดกเช่นกันครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ เมล็ดก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ น่าจะอยู่กลางๆนะครับเพราะว่าผลก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เหมาะแก่การทำผลมากนะครับตัวนี้ หวานกรอบนะครับ ติด เปรี้ยวปลายๆหน่อยนะครับ ของรสฝรั่งจากผิวนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้าเราปอกเปลือกนะครับ อาจจะไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับติด หงโล่นะครับนี้ทาบไว้นะครับ อ่า ทาบกิ่งใหญ่ไว้นะครับนี่ หลายกิ่งอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ลงเพิ่มไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ หลุมแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่แก่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูสีตรงนี้นะครับ ยังแดงมาไม่เต็มที่นะครับ แต่สีด้านในครับสีด้านในค่อนข้างแดงนะครับตรงนี้ โอเคครับฝากติดตามกันครับ